ทำไม่กี่ทีก็ปัญญา
ต่อไปน้องเข้มแสงศีลค่ะ แล้วก็อาปุญญนุชนะคะ เหลืออีก2ท่านนะคะ วันนี้
ก็ไปทำงานกับ
ค่ะ
เนี่ย
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กราบคารวะครูรุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ปุ้ยขอโอกาสมาส่งการบ้านนะคะ คือ เมื่อวานเมื่อ2-3 วันก่อนนะคะคือมีงานที่ต้องทำเป็นงานวิจัยนั่นแหละค่ะเราต้องทำงานลงใน template ที่เขาให้มาใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยค่ะทุกครั้งที่เราเข้ามา save ข้อมูลในการจัดหน้าใช่ไหมคะ มันก็ จัดแล้วจัดอีกอะค่ะคือเรา save ข้อมูลแล้วแต่ว่าเครื่องมันไม่ save ให้ คือปุ้ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเราเอางานไปทำที่สำนักงานเรากลับมา save ที่เครื่องนี้หรือเปล่าค่ะ แต่พอเห็นความพยายามของตัวเองแล้วค่ะมันเห็นทุกข์จากการที่เราอยากได้สุขที่ว่า เราเปิดไปนะงานคือเรามันน่าจะอยู่ในหน้ากระดาษที่เราจัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดค่ะ มันก็เป็นออกมาแบบเดิมเหมือนก่อนที่เราไม่ได้จัดหน้าไว้ค่ะแล้วกิเลสมันก็มาค่ะ มันบอกว่าโอ้ยเป็นอย่างเดิมอีกแล้วทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันกิเลสมันก็บ่นค่ะ ปุ้ยก็เลยบอกกับกิเลสไปว่าโอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเอาสมบูรณ์แบบหรอกเอาพองๆแบบนี้ก็ได้ แล้วคือตอนแรกค่ะกิเลสมันบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจะส่งมาให้พี่น้องแล้วก็ให้คนที่เขาจะเอาไปปริ้นงานให้เราต่ออีกทีเพื่อส่งให้อาจารย์เนี้ยค่ะมันก็คิดบอกว่า เหมือนกับว่าเดี๋ยวเขาก็ <laughs> เหมือนเขาว่ามันมีตัวโลกธรรมนะคะเดี๋ยวเขาก็ว่าเราว่าทำได้แค่นี้เองเหรออะไรเงี้ย ค่ะมันก็เห็นอาการทุกข์ที่ว่ามันอยากได้ จัดหน้าให้มันสวยงามแบบที่เรา save ข้อมูลไว้นะคะแต่มันก็ไม่ได้ค่ะพอมันไม่ได้ค่ะ ก็เลยบอกกับกิเลสไปว่า เอาแค่นี้นะได้แค่นี้เอาแค่นี้แหละส่งไปแบบนี้นั่นแหละค่ะ ก็เลยตัดสินใจส่งงานไปแบบนั้นนะคะ ทั้งที่ว่าเราก็คิดว่าอันนี้เราทำได้ดีที่สุดได้ประมาณแค่นี้แล้วนะ ค่ะส่วนท่านที่ท่านจะเอาไปเปิดต่อนั้นท่านจะเป็นยังไงก็ตามวิบากร้ายของเราแล้วก็ของท่านนะคะได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ค่ะไม่เอาสมบูรณ์แบบแล้วเพราะว่ามันทุกข์ทนไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ เข้มแสงศีลค่ะ อนุโมทนาค่ะ มันเป็นโจทย์ของคนทำงานวิจัยนะ มันจะมีตัวที่เรื่องของเอกสารเนี่ยก็เป็นอันนึงที่เขาจะได้มาฝึกฝนเรานะคะ มันจะมีตัวที่ไม่ได้ดั่งใจอยู่อีกหลายรายละเอียด แต่ทีนี้ตอนล้างเนี่ย ให้เราล้างให้แม่นว่า เราจะสุขอะไร สุขถ้าเอกสารเราอย่างตอนนี้เนี่ยเราลองเรียงลำดับคำพูดนะคะ มันจะเป็นความคิดของเรานะ เราจะสุขจากการที่เอกสารเรามันถูกจัด มันถูกจัดแล้วเนี่ย แล้วมันก็เห็นแบบที่เราจัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนแรกอ่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นแบบที่เราจัดพอไม่เห็นใจเราก็เป็นทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ได้ดั่งใจอีกตอนหนึ่งแล้วจากนั้นน่ะ มันมีต่อมาอีกว่า เขาจะว่าทำได้แค่นี้หรือ ไอ้นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ มันเกี่ยวพันกันมา แต่ว่ามันเป็นคนละตัว ตัวนี้ก็จะเป็นโลกธรรมแล้ว เขาจะติ ใช่ไหม เวลาล้างให้พิจารณาเป็นตัวตัวไปนั่นแหละ ตอนแรกเนี่ยก็คือ มันจะเจอก็ได้ ไม่เจอก็ได้ หมายถึงว่าเราแก้แล้วอ่ะ เราแก้แล้วมันไม่กลับมา พอไปเปิดใหม่มันก็ยังเหมือนเดิม เราเห็นแล้วนะว่าตัวนี้จะเช็คว่าเราจะทุกข์ไหม เจอก็ได้ ไม่เจอก็ได้ ทำสำเร็จก็ได้ ไม่สำเร็จก็ได้ ใจเราก็ไม่ทุกข์ ตรงนี้ แล้วก็ตรงที่เรื่องของคำสรรเสริญแล้วก็นินทา ถ้าเราทำเต็มที่แล้วในเวลาจำกัดเท่านั้นอ่ะ มันหมดเวลาแล้ว เราก็สมบูรณ์ มันสมบูรณ์ แต่ไม่ทันใช้มันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันพร่อง แต่มันทำการทันการก็เอาเท่านี้ก่อนได้ คือใจเราต้องไม่ทุกข์ในสภาพที่บอกว่ามันจะ ได้เท่านี้ ได้เท่านี้ คือเราพอใจเท่านี้แล้ว มันก็จะมีว่า ถ้าเราเจอสภาวะที่มันเป็นกิเลส มันจะเป็นบอก เดี๋ยวเขาจะว่าถ้ามันไม่สมบูรณ์ใช่ไหม สุขที่เขาจะไม่ว่า ทุกข์ถ้าเขาจะว่า ตรงนี้เราก็จะต้องได้เอาตัวเรื่อง ตัวนี้มาล้าง เขาจะว่าหรือไม่ว่าใจเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมคะ ไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะ ไม่สุขไม่ทุกข์ได้ มันจึงจะผ่านตัวนี้ไปได้ แต่ถ้าเราผ่านตัวนี้ไปได้แล้ว มันจะมีรอบต่อไปอีกอยู่แล้ว ที่ทำไม่สมบูรณ์เนี่ย ที่เราจะ เขาความอยากที่จะเห็นความสมบูรณ์ของเรา ถ้าสมบูรณ์ไปถึงเขาแล้วเราจะเป็นสุข ถ้าเขาไม่ว่าแล้วเราจะเป็นสุขเนี่ยค่ะ สุขนั้นน่ะ ที่เราต้องการน่ะ เราก็จะได้พิจารณาล้าง มันจะได้ล้างซ้ำๆอยู่แล้ว เพราะมันก็จะมีอีก เหตุการณ์ที่เราทำได้ไม่สมบูรณ์เนี่ยค่ะ มันจะเกิดขึ้นอีกอยู่ เราก็ล้างไปเรื่อยๆ แต่ตั้งเป้าการล้างมันให้ชัดๆว่าเราจะได้ ตรงนี้น่ะ เราล้างโลกธรรมเรื่องสรรเสริญนินทา ไปได้ในเรื่องนี้นะคะ เราจะได้ไม่ติดว่าคนจะต้องชมเท่านั้น คนติไม่ได้ เขาจะติก็ได้ จะชมก็ได้ ใจเราก็ไม่ทุกข์อ่ะ มันก็จะผ่านไปเป็นเหตุการณ์นี้แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ใหม่มาเช็คอีก เข้มแสงศีลก็จะได้ทำกับเหตุการณ์ใหม่ไปเรื่อยๆอยู่ในช่วงของการทำนี่เป็นโจทย์ของคนทำงานเอกสารนะมันก็จะเจอได้ สิ่งที่เราจะต้องผ่านคือเราไม่ทุกข์
ค่ะ
มันไม่ได้ยากแต่มันก็ การเจอโจทย์แต่ละรอบแต่ละรอบที่เราจะผ่านเราจึงยินดีได้ไงคะอ๋อโจทย์ลีลานี้ก็มีนะ บางทีแก้มาทั้งหมดเลยนะพิมพ์เอกสารมาได้ทั้งหมดเลยตอน save อ่ะ save ไม่ได้ เครื่อง hang ข้อมูลทั้งหมดหาย
อ๋อ
บางคนเนี่ยหายเป็นเล่มเลยนะทำงานมาอ้าว
โอ้โห
หายข้อมูลหายต้องมาคิดใหม่คิดมากี่ชั่วโมงอ่ะกี่วันกว่าจะคิดมาได้อย่างเงี้ยเขาต้องมาเริ่มใหม่แบบเนี้ย ตรงที่เขาจะได้ล้างสุขทุกข์ของเขาสุขถ้าข้อมูลมันไม่หาย ข้อมูลหายเป็นทุกข์ ตรงนี้ก็ต้องได้ล้าง ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นของผู้
ยินดีด้วยกับการมาเรียนจะได้โจทย์นี้นะคะจะได้โจทย์ไปทำ
แสดงว่าของผู้ยังน้อยกว่าของท่านที่หายเนาะโอ้สุขใจได้แล้ว <laughs> ค่ะ
ให้สุขใจก็ไม่ใช่มาเทียบกับเพื่อนนะว่าเราน้อยกว่าเพื่อน
ค่ะ
มันอาจจะน้อยก็ได้มากก็ได้ใจเราก็ไม่ทุกข์ <laughs> แต่ว่านี่เป็นข้อมูลเล่าให้ฟังโอ้บางคนเนี่ยบอก ทำมาตั้งนานนะแล้วมันก็หายบางคนเครื่องหาย ถูกขโมยเครื่องเคยได้อ่านข่าวไหมเครื่องนั้นน่ะมันมีวิทยานิพนธ์เขาอยู่ เขาก็จะบอกว่าเขาทำเสร็จแล้วนะแล้วมันถูกขโมยไปจากในรถ
อืม
เอาเครื่องไปก็ได้แต่ขอข้อมูลกลับคืนมา เขามาประกาศ มันก็จะเจอได้หลายวิบากอยู่ที่จะมาเช็คเราว่าเราไม่ทุกข์ได้ไหม
ค่ะ
สรุปสุดท้ายมันไม่ใช่เรื่องของวัตถุ นั้นหรอกมันก็จะเป็นเรื่องของใจที่ไร้ทุกข์ของเราอ่ะที่เป็นโจทย์ให้เราทำนะคะ เพียงแค่ตรงนั้นน่ะมันคือเงื่อนไขปัจจัยให้เราเจอทุกข์เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อาเชิญอนุชค่ะ